คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในชุมชนนะคุณลุงคนหนึ่งเนี่ยเมาคลั่งอาละวาดนะฮะหาว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาหาเรื่องก่อน
ค่ะ อืม
ก็เลยเอามีดเนี่ยไปจ้วงแทงเพื่อนบ้านคนหนึ่งจนล้มลงปรากฏว่าเพื่อนบ้านคนอื่นๆในชุมชนเนี่ยพยายามเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
ค่ะ
คนก่อเหตุครับ
ถูกฟันถูกแทง
ถอดเสื้อที่นิ้วนะครับ
เจ็บระนาว5คนคุณผู้ชมฮะ
แทงต้องหลายแผลแต่ตำรวจ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ล็อกกุญแจมือ
2ทุ่มเมื่อคืนนี้ตำรวจสภ.หนองปรือนะฮะรับแจ้งมีคนถูกอาวุธมีดแทงได้รับบาดเจ็บหลายรายในซอยมาบ2หนองใหญ่ซอย10หมู่6ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นย่านชุมชนขนาดเล็ก
ไม่รู้เส้นสายอะไรใหญ่โตครับ แค่นี้ก่อนครับ ก่อนครับ ถอดเสื้อที่นิ้วนะครับ
ส่วนใหญ่ปลูกบ้านติดกันเป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้มุงหลังคาสังกะสีนะฮะสร้างกันติดกันประมาณสัก20 หลังคาเรือนโอ้โหชาวบ้านเนี่ยออกมารวมตัวกันที่ถนนภายในซอยจำนวนมากฮะมีผู้บาดเจ็บ5 คน
แทงต้องหลายแผลแต่ตำรวจ ไม่ล็อกกุญแจมือ ไม่รู้เส้นสายอะไรใหญ่โตครับ แค่นี้ก่อนครับ
ค่ะ
3 คนใน5เนี่ยบาดเจ็บสาหัสญาติต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงก่อนที่ตำรวจจะไปถึงนะครับส่วนตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยตำรวจเดินเท้าเข้ามาประมาณ10
ไม่ล็อก
เมตรพบกองเลือดร่องรอยการต่อสู้แล้วก็มีนายก้องศักดิ์มีสุขเจริญอายุ53 ปีคนก่อเหตุเนี่ยนะครับอยู่ในสภาพศีรษะแตกใบหน้ามีรอยเขียวช้ำเต็มไปหมดเพราะเขาก็ถูก
ก่อเหตุครับ ถอดเสื้อที่นิ้วนะครับ
รุมเหมือนกันคุณ
แทงต้องหลายแผลแต่ตำรวจไม่ล็อกกุญแจมือ
เขายืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะฮะเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ตะโกนด่าชาวบ้านเลย
ค่ะ
ผมด่าหลานสาวของผม
อา
แต่กลุ่มคนเจ็บซึ่งเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าผมไปด่าไปแขวะพวกเขาก่อน จากนั้นนะโอ้โหพวกชาวบ้านเนี่ยมารุมผม 7-8 คนเนี่ยวิ่งกรูถือไม้ถือมีดเข้ามารุมทำร้ายผม ผมมีมีดผมก็ต้องป้องกันตัวนะครับผมเนี่ยเห็นมีดปลายแหลมยาวสัก15
ค่ะ
เซนอยู่ที่พื้นผมคว้าเลยฮะคว้าได้ก็ทั้งจ้วงทั้งแทงทั้งฟันไปแบบมั่วๆหลายครั้งยืนยันฮะเพื่อป้องกันตัวเองครับ แต่ถามว่ามีเรื่องมีราวกับคนในชุมชนก่อนหน้านี้หรือเปล่ามีนะตัวเขาเองบอกว่าผมแล้วก็กลุ่มเพื่อนบ้านที่รับบาดเจ็บเนี่ยเคยมีปัญหากันมาแล้ว1ครั้งครั้งนั้นผมก็ถูกรุม
กี่ที
ก็ประมาณ
ทำร้ายแล้วก็ยังถูกไล่ยิงกระทั่งมาเกิดเหตุครั้งนี้อีกนะผม
7 คน8 คน
อืม
ก็ทนไม่ไหวมาถูกรุมอีกยืนยันทำไป
เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ด่าไปรอบแรก
เพราะป้องกันตัวนะครับ
ทางงู้นเขาหาว่าผมไปด่าไปแฝะอะไรทางงู้นแต่ผมด่าหลานผมไม่ได้ไปเกี่ยวกับพวกเขาเลย
อืม
แล้วก็เขาก็มาลุมตีเพราะผมโดนตีตรงนี้เพราะผมมาตัวคนเดียวไม่มีมีดไม่มีอะไรมา
แล้วผมถามก่อนแล้วลุง อ๋อแล้วลุงใช้
ผมโดนตีอยู่คนเดียว
อาวุธอะไร
ก็มันอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้ของใครนั่น
อ๋อลุงกำลังบอกลุงเอามีดที่ตกเนี่ยขึ้นมาแทงสู้เพื่อป้องกันตัว
ครับเพราะ10 กว่าคน 7-8 คนร่วม10 กว่าคนน่ะที่ลุมอ่ะ
แต่ลุงเขารู้อายุเท่าไหร่ละ
อันนี้เป็นคำให้การจากฝั่งผู้ก่อเหตุนะคุณแต่ทีนี้ต้องฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะนี่เราไปคุยกับน้องคนหนึ่งนายสุภชัยงามสมพงษ์อายุ
ค่ะ
28 ปีนะฮะเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ไปจะรุมจับลุงคนเมื่อกี้ด้วยนะฮะ
น่าจะแบบ เมาหรืออะไรอย่างคนนั้นน่ะเมา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคนในชุมชนตะโกนบอกมีคนถูกแทงมีคนถูกแทง
ใช่ตอนนี้ก็พานเลยครับพานไปเยอะเลยครับ
ตัวของนายสุภชัยพร้อมกับกลุ่มคนเจ็บเนี่ยรวมแล้วทั้งสิ้น4คนนะคุณนะ
ค่ะ
รีบวิ่งเข้าไปดูไปถึงเนี่ยพบผู้ก่อเหตุอยู่ในอาการเมานะฮะพูดจาเอะอะโวยวายในมือเนี่ยถือมีดกวัดแกว่งไปมา ส่วนคนเจ็บเนี่ยถูกแทงไปแล้วนะคุณนะ
อา
ฟุบแน่นิ่งอยู่กับพื้นก็คือนายสมยศนานอกคุณ แล้วมีลักษณะเหมือนผู้ก่อเหตุเนี่ยจะไปทั้งแทงซ้ำจะไปฟันซ้ำอีก
อืม
ถ้าพวกผมไม่เข้าไปห้ามนะเขาตายแน่
ค่ะ
นะครับและทีนี้พวกผมก็เลยเข้าไปแหละฮะจะต้องห้ามหน่อยจะต้องรุมหน่อยทางผู้ก่อเหตุก็คงเข้าใจว่าพวกผมเนี่ยไปรุมเขาก็เลยใช้มีดเนี่ยทั้งฟันทั้งจ้วงแทงไปมั่วเลยนะฮะแทงแบบไม่ยั้งเลยแล้วก็เป็นเหตุตะลุมบอลกันนะฮะฝั่งผมเองก็พยายามใช้ไม้ฟาดเพื่อให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยหยุดแต่ก็เอาไม่อยู่นะฮะจนผู้ก่อเหตุเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในบ้านนะครับพวกผมเลยตัดสินใจลากคนเจ็บคนแรกคุณที่แน่นิ่งกว่าพื้นถูกแทงไปแล้วนะฮะแล้วก็ให้ญาติญาตินำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ โอ้โฮ
ส่วนพวกผมเองก็เจ็บระนาวไปอีก3คุณ
นี่คือขนาดเขาบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุนะผมจะไปช่วยคนโดนแทงเฉยๆ
แต่เขามีอาวุธมีดไงเขาก็เลยทั้งแทงทั้งฟันพวกผมเนี่ยเจ็บระนาวทั้งชุมชนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเมาหนักนะฮะแล้วก็พานไปหาเรื่องคนอื่นจนเกิดเหตุการณ์บานปลายแบบนี้นะครับ
มีคนโดนแทงก่อนแต่ผมไม่เห็นตอนจังหวะแรกครับโดนคนแทงแรกอ่ะผมไม่เห็นแต่ผมไม่เห็นช็อต4คนที่โดนนะครับ
อ่า ครับ อืม แล้วคนที่สี่คนกำลังบอกว่าคนสี่คนเนี่ยเข้าไปช่วย
ใช่ถ้าผมไม่เข้าไปช่วยเขาก็คงต้องโดนเยอะครับเพราะเขาแทงมั่วครับเข้าใจไหมครับแบบแล้วมันกองอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่า
มันไปกองอยู่ตรงซอย
ซึ่งลุงคนนี้ กับ
ใช่
คนที่ทำร้ายเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกันไหมรู้ป่ะ
น่าจะแบบเมาหรืออะไรสักอย่างคนนั้นอะเมา
อ๋อเขาทะเลาะกันสองคน
ใช่ตอนนี้มันก็พานนะครับพานไปเยอะเลยครับก็เข้าไปช่วยเขาเนี่ยเพราะว่าเห็นมีคนโดนแทงอะครับ
โอเค
ถ้าผมไม่เข้าไปช่วยพวกพี่ผมก็พวกน้าๆก็ต้องโดน
ครับ
ไม่เจ็บก็ปางตายครับ
โอ้เนี่ยเขาบอกถ้าพวกผมไม่ไปช่วยนะคนแรกที่โดนแทงแล้วฟุบอยู่นะอาจจะโดนแทงซ้ำตายนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเราไปคุยกับป้าเป้าอายุ67ปีอยากรู้ว่าเรื่องราวในชุมชนนี้มีความขัดแย้งอะไรกันอยู่นะฮะป้าเป้าเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆป้ากับผู้ก่อเหตุไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ก็เป็นคนในชุมชนเดียวกันนั่นแหละฮะเคยมีปัญหากันมาก่อน นะฮะแล้วก็ช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุเนี่ยป้าเนี่ยกำลังยืนกินขนมคุยกับหลานของคนก่อเหตุอยู่ปรากฏอยู่ๆนะฮะคนก่อเหตุก็เข้ามาด่าทอป้าด้วยถ้อยคำหยาบคายอีนู่นอีนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท้าทายสามีป้าให้ออกมาชกต่อยกันแบบลูกผู้ชายไหม
โอ้โฮ
แต่เขาลักษณะเมาแต่ทีนี้ครับก็เหมือนเคลียร์กันนะคุณด่ากันไปด่ากันมาก็จบแค่นั้นก่อน สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็มาขอโทษเธอก่อนจะแยกย้ายกันไปแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งกินเหล้าแล้วก็คิดว่าคนในชุมชนเนี่ยไปด่าเขา
อืม
พอคิดแบบนั้นแล้วโอ้โหก็เลยเกิดเป็นเรื่องนะฮะ
ค่ะ
ตำรวจสภ.หนองปรือของชลบุรีนะฮะก็ได้นำตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องการแจ้งความต่อกลุ่มผู้บาดเจ็บเหมือนกันนะ เพราะว่าถือว่าพวกนั้นเข้ามารุมทำร้ายผมเหมือนกันนะครับตำรวจก็พานายก้องศักดิ์ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเมืองพัทยากระดูกคอแตกเหมือนกันคุณเนี่ยดามคอไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็ตำรวจบอกยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเลยส่วนทางคดีตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกพยานในที่เกิดเหตุมาสอบปากคำทีละคนทีละคนฮะรวบรวมหลักฐานขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่ทีนี้หลังจากนี้คุณจะอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างไรนะ
นั่นน่ะสิคนในชุมชนเดียวกันแท้ๆนะคะ
ครับ